ตอนแรกยังนึกว่าตันครึ่งกลายเป็นสามตันโอ้โห
สามตันแน่
หนัก
ปิดหน้าต่างก่อนปิดหน้าต่าง
หนุ่มหนุ่มหนุ่มฝากเป็นหน้าต่างให้พี่หน่อยเดี๋ยวมันมันแตก เมื่อกี้สารวัตรถ่ายรูปส่งมาละรายงาน
ใช่แล้ว
บอกรายงานที่ออกมามาถึง โอ้ผมบอกแกบอกว่าตัวแถวเราต้องมานะ ไปสั่งสั่งสารวัตรอยู่ มารับบุญ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนจบสาธุนะครับ วันนี้ เรายกบ้านทั้งหมดเนาะ ก็เป็นบ้านที่ หมอแก้ม ร่วมกับ เอฟ ซี นะครับ สองปีแล้วแหละที่ ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ ได้ไปตามเจตนารมณ์ ของหมอแก้ม แล้วก็ เอฟ ซี หมอแก้มที่ร่วมกันนะครับ กุฏิทั้งหมดเนี่ยเป็นเดี๋ยวผมพาดูเนาะ ผมพาดู นะครับสาธุไปด้วยกันนะ บุญใหญ่ นะครับ สร้างที่อยู่ให้ที่พักสงฆ์ ชีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ บ้านทั้งหมดเดี๋ยวนะ ขึ้นหลังไหนได้ข้างใน เดี๋ยวนะ อ่า หนักมากตอนแรกนึกว่าหลังละตันกว่าเพราะว่าเป็นบ้าน ออมพี่ขึ้นไม่ได้แล้วเนาะมัน มองบ่เห็น นะครับ ทั้งหมด เจ็ดหลังโอ้หกหลังเล็กนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่กำลังจะเครนเอาขึ้นนะครับ นะครับ ข้างในก็ เป็น มีห้องน้ำในตัวนะครับ ตกแต่งเรียบร้อยแล้วห้องน้ำทุกอย่าง หลังลาสามตันได้บุญหนักนะวันเนี้ยได้ประคำครบไปยัง แม่แม่ชีแจกแล้วกัน อ้าวเจ้านะครับนี่ก็จะหลังอ่าให้ดูที่ห้องน้ำนะครับ ก็ยกก็มีต้องไปซ่อมนิดหน่อยเพราะว่านี่ประตูก็ถอดออกเป็นของใหม่หมดนะครับ อนุโมทนาพี่น้อยสาธุสาธุสาธุ นะครับคือบ้านใหม่นะครับบ้านใหม่หนึ่งหลังนี่แหละระบบไฟเรียบร้อยแล้ว นะครับห้องน้ำปูกระเบื้องเรียบร้อยทุกอย่างนะครับพร้อมที่จะเอาไปใช้งานเลย เราจะยกไปที่ สถานปฏิบัติธรรมของหลวงตาม้านะครับม่อนเศรษฐีที่ลำพูนนะครับ ใช้เครนใหญ่นี่นะครับยกไปเป็นหลังเลย สูงสุดเท่าที่จะสูงได้สูงให้ได้บุญ นะครับ ขอให้ทุกคน ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ขออนุโมทนาบุญ ให้แก่สมาชิกทุกๆคน เอฟ ซี คุณหมอแก้มทุกๆคน นะอนุโมทนาบุญให้หมอแก้มนะ แล้วก็ทั้งหมด หกหลังนะครับที่ไปล็อตแรกนี้ หลังหนึ่งถ้าผมจำราคาไม่ผิดก็หลังละแสนสองแหละ นะครับก็แปดแสนกว่าบาทละที่ขน นะครับ นะ อ่านี่แม่ชีอยู่นี่อันนี้ผู้ควบคุม การขนย้าย <laughs> แม่ชีล่าของผม <coughs> กว่าจะได้ไปเนาะ <coughs> เออนะครับสูง ขอให้ทุกคนได้บุญสูงเสียดฟ้าเหมือนเครนที่อยู่ข้างบนนะ ขอให้ทุกคนได้บุญสูงเสียดฟ้า นะครับ นี่อันนี้เป็นรู้สึกจะหลังอ้อเหลืออีกสองหลังที่ต้องยกอาหน้า นะครับหลวงพ่อหลวงพ่อจ่าอยู่ตรงนู้น ท่าน ก็เอาไปที่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับของหลวงตาม้าสาขาของหลวงตาม้าอยู่ที่ม่อนเศรษฐีนะแม่เนาะ ม่อนเศรษฐีลำพูนนะครับ
ใช่ แม่ทาลำพูน
หาแม่บอกหน่อยอยู่ที่ไหน
สำนักพุทธภูมิปัญโย ม่อนเศรษฐีลำพูนบ้านห้วยเดือซอยสี่
ซอยสี่
อนุโมทนากับทุกท่านที่จะได้ไปร่วมสวดมนต์ด้วยกันนะคะ
นะครับ เหลืออีกหลังหนึ่ง ยกกันสนุก โอ้มากันเต็มที่นะครับ ช่วยคนละไม้คนละมือ ย้ำอีกครั้งนะครับบุญนี้ จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้า ไม่มีสมาชิก เอฟ ซี ที่ร่วมกัน จะห้าสิบตังค์จะบาทจะอะไรก็ตามแต่นะครับแล้วก็หมอแก้ม ก็นะครับเป็นผู้ดำเนินการให้ นะครับ มูลค่าไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับทำบุญเรามีความสุขที่ใจ นะครับ ก็ แม่แม่ยืนห่างเครนหน่อยได้เดี๋ยวเขายกแม่ขึ้นไปด้วย <laughs> นะครับ โอ้ย นะครับลุงมนทำไมแหมใส่กันคนละเส้นสองเส้นเนาะ อันอันนี้หลวงพ่อเอามาแจกหรือแม่เอามาแจก หลวงพ่อหลวงพ่อครับ ม่อนอยู่ที่ไหนครับ ที่จะยกไปครับ
ตำบล ห้วยเดือ
ห้วยเดือ
ตำบลทาคำเงิน หมู่บ้านห้วยเดือตำบลทาคำเงิน
เจ้า
อำเภอแม่ทา
เจ้า
จังหวัดลำพูน
เจ้าเจ้า
สำนักปฏิบัติธรรมพุทธวงศ์ปัญโย
เจ้า
ม่อนเศรษฐี
เจ้า
ลำพูน
เจ้า สาธุ ขออนุโมทนานะครับแล้วก็ขอ ขอสมาชิกก็คงจะไปเยี่ยมกันไปทำบุญไปสวดมนต์กันนะครับ นะครับครับผมครับผม อ่า ทั้งหมดนะครับอ่านี่พ่อกำนันหรือพ่อผู้ใหญ่เดี๋ยวผู้ใหญ่จะขึ้นเป็นกำนัน กำนันอีกสักพักก็จะเป็นนายก นายกถ้าเป็นนายกเมื่อไหร่อย่าไปอยู่ชั้นสิบสี่นะ เออเออรับปากก่อนนะถ้าเป็นนายกเมื่อไหร่อย่าขึ้นชั้นสิบสี่นะอ่า อันนี้เหลืออีกหลังที่ต้องยกนะครับก็ หลังหนึ่ง สามตันนะพี่ไม้หลังหนึ่งสามตันเนาะ สามพันกิโล นะครับโอเคเป็นอันว่าทุกคน รับบุญกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ได้สิ่ง สมประสงค์ที่เป็นพรอันประเสริฐ ขอให้ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นทุกครอบครัว คิดการงานสิ่งใดให้สำเร็จในทุกสิ่งนั้น ให้เทวดาชั้นฟ้า จนถึงพรหม ทุกองค์คุ้มครอง นะครับทุกๆคนให้มีความสุขความเจริญ วันนี้เราได้ทำในสิ่งที่เรา ตั้งใจแล้วนะครับ บ้านทุกหลังจะไปอยู่ที่ม่อนเศรษฐีเป็นสำนักปฏิบัติธรรมสาขาของหลวงตาม้า นะครับ ก็ มีใคร ว่างก็ไปเยี่ยมไปสวดมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ผมได้ปวารณาตัวว่า ผมปวารณาตัวว่า เครื่องเสียงทั้งหมดระบบเสียงที่เป็น ของที่ต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงดาวที่ท่าเมืองนะหรือสาขาต่างๆของหลวงตานะครับผมจะเป็นเจ้าภาพเองทั้งหมด นะครับ ก็ ก็นั่นนะครับก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านด้วยนะครับ นี่มีคนถามตรงนี้สวยไหมเอ๊ะไม่มีแล้วนะหาไม่ได้แล้ว นะครับ ฝากเอาไว้สำหรับบุญใหญ่บุญนี้ ฝากเอาไว้สำหรับ สิ่งดีๆที่เราทำด้วยกัน ไม่ว่า ชาตินี้ชาติหน้า จะอีกกี่นิพพานก็ขอให้เราได้ทำบุญร่วมกันนะครับสร้างบุญด้วยกันแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาส อะไรเพิ่มเติมในการที่จะร่วมบุญสร้างบุญผมก็จะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ สาธุสาธุสาธุ